ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ map Roblox นะครับ ที่มาจากซีรีส์ดังนะครับของเกาหลี ไม่รู้เกาหลีเปล่าจำไม่ได้ มาเราเริ่มกันเลย มัน แบบนี้เลยครับ
บวกควาย
นี่มันในซีรีส์มาก
ทำไมมันไม่เติมดอก
เราต้องวิ่งให้ผ่านให้ได้นะครับ มาถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับ
รับหล่อลักกี้
รอเวลาตรงนั้นนะแล้วมันจะวิ่งได้
ไม่เติม
เราต้องรอ เราต้องรอ
คนเติมนี่โอพีจัด
ไปกันเลยเรา
ที่เหมือน
ไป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  นี่นี่มันมีเพลง หยุด หันได้นะหันได้ เราห้ามวิ่งเด็ดขาดนะครับ ไป
ซื้อก่อนไอ้ตัวเนี้ย
หยุด
ตื่น
เดี๋ยวตายมากเลยครับผม เราต้องรอครับ เล่นเยอะมาก มันมีแมปอื่นนี่มันต้องรอแบบนี้มันรอไม่นาน เดี๋ยวผมจะผ่านให้ดูคอยดูนะครับท่านผู้ชมอื้อตายดีโง่ เอาเลยไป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  อืออย่าว่าคนอื่นเดี๋ยวผมตายเอง
นี่ก่อนหลังนี่พวกนี้
ไอ้แค่นั้นต้องตายแน่นอน
ไม่ใช่ว่าอะไรเนาะ
ไม่นะ ไม่นะซาร่า ซาร่า ซาร่าตามหลังผม วันนี้มันเริ่มเร็วขึ้นครับ ถ้าเราไปอยู่ใกล้มันจะเริ่มเร็วขึ้น โอ้เกินเกินเกินระวังระวัง
เอาไม่จะรับไปตัวนี้
หยุด เราจะถึงเส้นชัยแล้ว อีกนิดเดียว
ตาย
เย้ ถึงแล้วนะครับผม
อยู่ไหน
เย้ ทุกคนก็มาเล่นกันได้นะครับผม แบบที่ผมบอกเลยนี่แมปนี้เลยนะครับ ก็เล่นกันได้นะผม สนุกมาก นี่ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
เปิดเปิดไฟได้เลยเปิดไฟ
ขอบคุณครับ